หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า อยากฟังไหม นี่เนาะ อืม ลุยเลยเนาะ <laughs> อะทวนใบหนึ่งทวน ของใครจะเนี่ย ของ สเก็ตข่าวสั้นท่านปรโลก อ๋อ นี่เนาะ ของโยมแม่ของพระลูกชาย โชติกโรเนาะ ดูอยู่หรือเปล่าจ้า งานเราทวนนิดหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องทวนเลยอย่างนี้ เพราะกลับไปเรียบร้อยแล้วนะเนาะ อ๋อ นี่กลับไปเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวก็แปล <laughs> เป็นภาษาอังกฤษซะนี่ <laughs> นี่นี่นะถ้าไม่กลัวติดใจนี่พูดภาษาอังกฤษไปแล้วเนี่ย <laughs> เอาภาษาไทยนะ สเก็ตข่าวสั้นท่านปรโลกตอนที่สองนะจ๊ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ โยมแม่ของตัวลูกต้องมาป่วย ด้วยโรคหัวใจและปอดล้มเหลวอย่างเฉียบพลัน จนทำให้ตัวท่านต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ตอนอายุหกสิบสี่ปีนั้นทั้งนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมปาณาติบาต ที่โยมแม่ตัวลูกได้เคยฆ่าสัตว์ทำอาหารเอาไว้ ในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้ช่องตามมาส่งผล เรื่องก็มีอยู่ว่า ในภพชาติดังกล่าว โยมแม่ตัวลูกได้เกิดเป็นกุลธิดาสุดสวย อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ซึ่งในพุทธันดรที่ผ่านมานั้นตัวท่านและตัวลูกก็ไม่ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน เหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้นะจ๊ะ ก็ชีวิตในสังสารวัฏก็อย่างนี้แหละ บางทีก็เคยเกิดเจอกันบางทีก็ไม่เจอกัน บางทีก็มาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นญาติกัน บางทีก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้กันนี่นะจ๊ะ เป็นต้น เมื่อโยมแม่ตัวลูกในภพชาตินั้นเจริญวัยขึ้น ได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ในช่วงก่อนที่ตัวท่านจะได้มาพบกับ มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะนั้น ด้วยความที่ตัวท่านมีความชอบและมีฝีมือ การทำอาหาร <laughs> อย่างดีเยี่ยมนี่เอง จึงทำให้ตัวท่านได้ตัดสินใจเปิดร้านอาหาร และก็ลงมือทำอาหารด้วยตัวของท่านเองเลย นี่นะจ๊ะ ชื่อร้านจอรอคอย
แสงแห่งราตรียังไม่จางหายไม่มีเลิกลาตีสี่ตีห้าไม่ลาเลิกงานจัดโต๊ะเก้าอี้เหล็กพับนับถ้วยนับจานตีตบพเย็นเป็นเสียงดนตรี น้ำเปล่าโซดาเตรียมมาให้พร้อมน้อมรับคำสั่งสวยต้มมาวางน้ำพริกมาสี เชิญชี้เอาเลยนะครับเมนูไม่มีกับข้าวดีๆแนะนำพิสูจน์ ต้มยำอกหักผัดผักแอบรักโลมคอยิ่งนักแกงจืดหน้าบูด ผักบุ้งไฟสวาดผัดเผ็ดรักพุดอร่อยที่จอรอคอยทุกวัน จะหลับตาลงก็คงบ่ายคล้อยรอคอยคำตอบจากคนที่ชอบอยู่ร้านอนานต์ จะย้ายมาอยู่ที่ร้านทำงานด้วยกันข้าวต้มในฝันร้านจอรอคอย
อืม <laughs> ด้วยความที่ โยมแม่ตัวลูกในภพชาตินั้นน่ะ ท่านยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เช่นเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องบุญและบาปหรือเรื่องนรกสวรรค์เป็นต้นนะจ๊ะ กอบกับตัวท่านเองก็มีความเชื่อว่า ถ้าหากฆ่าสัตว์เป็นๆในการเอามีดก็ค่อยแทงเข้าไปที่ขั้วหัวใจของสัตว์ ที่จะนำมาทำเป็นอาหารแล้วจะทำให้เนื้อที่ได้มีรสชาติที่อร่อยเป็นอย่างมาก แต่เหตุนี้เองยังทำให้ท่านในภพชาตินั้น ก็ได้ลงมือฆ่าสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็ดไก่หรือปลาเป็นต้น โดยวิธีการดังกล่าวด้วยตัวของท่านเองมาโดยตลอดเลย ซึ่ง ในภพชาตินั้น ท่านก็ได้ทำกรรมปาณาติบาตในการฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นนี้ อยู่เป็นระยะเวลานาน แต่วิบากกรรมปาณาติบาตดังกล่าวนี้เอง จึงได้กลายเป็นวิบากกรรมที่ ติดตามตัวท่านนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงภพชาติปัจจุบันนี้ ตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อวิบากกรรมปาณาติบาตดังกล่าว สบโอกาสได้ช่อง ตามมาส่งผล จึงทำให้ภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ยโยมแม่ตัวลูกก็ต้องมาป่วยด้วย โรคหัวใจและปอดล้มเหลวอย่างเฉียบพลัน จนทำให้ตัวท่านต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ตอนอายุหกสิบสี่ปีในที่สุด คืออายุไขต่ำกว่าอายุไขเฉลี่ยมนุษย์ยุคนี้เจ็ดสิบห้าปีนะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้พี่สาวของตัวลูกต้องนอนเฝ้าโยมแม่ ร่างโยมแม่ของตัวลูกถึงสี่วันโดยที่ไม่ได้ทานข้าวทานน้ำและก็ไม่มีใครรับรู้และรับทราบถึงการเสียชีวิตของโยมแม่ตัวลูกเลยนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เอ๊ะแล้วไม่หิวเลยจ้ะนั่นน่ะสี่วัน <laughs> อยู่ได้ยังไงนะ อืม ตามทันไหมจ๊ะ ไหนลองสันนิษฐานวิทยาบ้างทีจ๊ะ ช่วยคุณว่าใหญ่หน่อยเสียงมันก็จะมี ทำไมพี่สาว ถึงนอนเฝ้า ร่างโยมแม่ถึงสี่วัน
เขา ไม่ให้เขากิน ไม่ให้กินข้าวให้อดข้าวอดน้ำ
ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่พี่สาวตัวลูกเนี่ย ได้เคยสั่งบังคับ ให้คนรับใช้ เฝ้าดูแลคุณแม่ของเธอ แทนตัวเธอเองในหลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น ซึ่งคุณแม่ของเธอท่านนี้เนี่ยจะเป็นคนละคนกับคุณแม่ของเธอในภพชาติปัจจุบันนะจ๊ะ ตามทันไหม บังคับให้คนรับใช้เฝ้าดูแลคุณแม่ ของเธอชาตินั้นแทนตัวเธอ มารวมส่งผลกับ วิบากกรรมอีกวิบากกรรมหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในภพชาติเดียวกัน ที่ตัวเธอได้เคยลงโทษคนรับใช้ ในการกักขังเอาไว้ในห้องแล้วก็ไม่ให้ทานข้าวทานน้ำ อยู่หลายวัน ได้ช่องตามมาส่งผล เรื่องก็มีอยู่ว่า ในภพชาติดังกล่าวพี่สาวของตัวลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรหนุ่มสุดแซ่บ อยู่ในครอบครัวพ่อค้าที่มีฐานะร่ำรวย เออรวยจนนี่ก็ผลัดกันเรื่อยเนาะ รวยจนก็มีทุกอาชีพอะเนาะไม่ใช่เฉพาะครู นี่เนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวรวยก็มี
จนก็มี
จ้ะ ขายกล้วยทอด รวยก็มี
จนก็มี
จ้ะกล้วยทอดพันล้านเขาก็มีเนาะ
ใช่
เมื่อพี่สาวของตัวลูกหรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น เติบใหญ่ขึ้น ในความที่เธอเธอได้คบหาสมาคมกับสมาคมกับเพื่อนๆที่ มีนิสัยเกะกะเกเรเนี่ย แต่เหตุนี้จึงทำให้ตัวเธอได้กลายเป็นคนที่มีนิสัยเกะกะเกเรตามอย่างเพื่อนๆของเธอไปด้วย เห็นไหมจ๊ะเสพคุ้นกับสิ่งใดเนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างนั้นนี่เนาะ ซึ่งในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย พี่สาวตัวโลกหรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นตามทันไหมจ๊ะ ก็จะเอาแต่เที่ยวเตรเฮฮา ดื่มเหล้าเจ้าชู้และมั่วสุมกับเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้สนใจในธุรกิจการงานของครอบครัวของเธอเธอตัวเธอเลยแม้แต่น้อย ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ ของพี่สาวของตัวลูก หรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ได้เห็นพฤติกรรมสุดแซ่บของพี่สาวตัวลูกในภพชาตินั้นแล้ว ท่านทั้งสองจึงรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจเป็นอย่างมาก และไม่ว่าท่านทั้งสองจะพยายามตักเตือนพร่ำสอน กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นอย่างไรก็ตาม กุลบุตรสุดแซ่บนั้นก็ไม่เคยที่จะเชื่อฟังแล้วก็ไม่เคยทำตาม คำบอกกล่าวของท่านทั้งสองเลย อืม ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านทั้งสอง ยิ่งรู้สึก รู้สึกหนักใจกับ ลูกชายหรือพี่สาวของตัวลูก ในภพชาตินั้นอย่างสุดๆเลย เรียกว่าท่านทั้งสองบิดามารดา ถึงกับ <laughs> จุกอกจ้ะ
จุกอกเลย จุกอกเหลือเกินโอ้โอ้โอ้ยจุกอกเลย จุกอกเหลือเกินโอ้โอ้โอ้ ยจุกอกเลย
อืม เนี่ยดีถ้าไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเรือให้ นี่นะ กระบุตรสุดแซ่บตั้งแต่ยังเล็กๆเนาะ เกิดมาก็นี่เนาะ <laughs> เอาสุกิยากิ ยัดปากงั้นเลยเนาะ <laughs> ไม่ใช่เพียงเท่านั้นพี่สาวตัวลูกหรือกระบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็สุรุ่ยสุร่ายเป็นอย่างมากด้วย ซึ่งนั้นที่ที่เงินเธอหมดเธอก็จะรีบมาขอเงินกับคุณพ่อคุณแม่ ของเธอเธออยู่เรื่อยๆ เออเดี๋ยวมนุษย์เราเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็เป็นผู้ชายนะ อืม อะไรหนออยู่เบื้องหลังตรงนี้เนอะ แต่ด้วยความที่พี่สาวตัวลูกหรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น มาขอเงินกับคุณพ่อแม่บ่อยครั้ง จนเกินกว่าที่ท่านทั้งสองจะรับได้อืม <laughs> และเหตุนี้ยังทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ย ท่านทั้งสองจึงงอดอ งด แล้วก็ไม่จ่ายเงินให้กับพี่สาวตัวลูกในภพชาตินั้นอีกเลย งดจ่าย แต่กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นหรือพี่สาวตัวลูกในภพชาตินี้เนี่ย เห็นว่า จะวอวอนแค่ไหนก็ ท่านทั้งสองก็ไม่ให้เงินสักทีนะ จึงแกล้งปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
ซึ่งหลังจากที่พี่สาวตัวลูกหรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ได้แกล้งทำตัวดีขึ้นได้สักระยะหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของเธอก็เกิดความไว้วางใจ และด้วยความไว้วางใจของท่านทั้งสองนี้เอง ท่านทั้งสองจะได้ให้พี่สาวตัวลูกในภพชาตินั้น มาช่วยดูแลกิจการการค้าขายของครอบครัว นี่ เราก็คงพอจะนึกภาพออกต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นได้มาช่วย ดูแลกิจการค้าขายของครอบครัวแล้ว ตัวเธอกลับแอบเอาเงินที่ได้จากการค้าขายไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆจนหมดเลย แทนที่จะมาดูแลเรื่องกิจการค้านี่นะจ๊ะ หลังจากที่เงินเหล่านั้นหมดแล้วอืม กุลบุตรสุดแซ่บ ก็ได้ โกหกกับคุณพ่อคุณแม่ของตัวเธอว่า ว่าธุรกิจ ถูกเขาโกง
อ่า
จึงไม่มีเงินเหลือมาให้ท่านทั้งสองเนี่ยจ้ะตามทันไหมจ๊ะ เมื่อ กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น หรือพี่สาวของตัวลูกในภพชาตินี้ ทำอย่างนี้บ่อยเข้า ก็ส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินของครอบครัว ถึงจะเดิมได้มีฐานะร่ำรวยเป็นอย่างมาก ก็กลับกลายเป็นไร่หลอลงไปเรื่อยๆ แล้วในสุด จากคนที่รวยจนเคยเนี่ย ก็กลายเป็นคน เคย <laughs> เคยรวยนี่นะจ๊ะ ครอบครัวก็ได้กลายเป็นครอบครัวที่เป็นหนี้สินคนอื่น แทนนี่จ้ะ ตามนั้นไหมจ๊ะ และด้วยความที่ฐานะทางการเงิน ของครอบครัวในภพชาตินั้นได้แปรเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ พูดง่ายๆว่าจากเจ้าหนี้มาเป็นลูกหนี้ แต่เหตุนี้เองจึงทำให้ คุณพ่อแม่ ของพี่สาวตัวลูกในภพชาตินั้น เกิดอาการเครียดจนล้มป่วยลงเลย นี่จ้ะเครียด
เครียดเครียดเครียด เครียดเดเครียดเดนอเฮาเครียดเดเครียดเดนอเฮาคิดหาทางออกบ่ได้กลุ้มอกกลุ้มใจเครียดแทงเครียดแทง เครียดเครียดเครียด เครียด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  เครียดเครียดเครียด เครียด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 
แต่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล้มป่วยหนักมากแค่ไหนก็ตาม กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นหรือพี่สาวของตัวลูกภพชาตินี้ ก็ไม่เคยที่จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ของตัวเธอเลย อีกทั้งยังทำให้ท่านทั้งสองต้องชอกช้ำระกำใจมากขึ้นไปอีก ในการนำมาทรัพย์สมบัติภายในบ้านออกไปขาย
โอ้
อืม และเมื่อคุณพ่อของเธอไม่อาจทนต่อความชอกช้ำที่ลูกชายสุดแซ่บของท่าน ได้กระทำเอาไว้ได้ จึงทำให้ต่อมาไม่นานคุณพ่อของเธอก็ได้ตรอมใจตายลงไปในที่สุด
โอ้
โอ้นี่ไหมจ๊ะ นี่ แม้ว่า คุณพ่อของกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นจะตรอมใจตายไปแล้วก็ตามเพราะตัวเธอก็ตาม แต่ถึงกระนั้นก็ยังคิดไม่ได้อยู่ดี กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นก็ยังคิดไม่ได้นะจ๊ะ คือภายหลังจากที่คุณพ่อของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ตัวเธอก็ทำตัวดีได้ไม่กี่วัน จากนั้นก็กลับออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆที่เกะกะเกเรอีกเหมือนเดิม ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ทรัพย์สินภายในบ้าน ก็ยิ่ง ร่อยหรอลงไปเรื่อย ทั้งๆยิ่งมีน้อยก็ยิ่งร่อยหรอลงไปอีก ซึ่งในเวลาต่อมาคุณแม่ของ กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นหรือพี่สาวของตัวลูกในภพชาตินี้ ก็ได้มีอาการป่วยหนัก ดูนะ ถึงกระนั้น กุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ก็ไม่ได้มาดูแลคุณแม่ของเธอด้วยตัวเองเลย แต่ได้สั่งบังคับให้คนรับใช้นี่มาตรงนี้จ้ะ มาดูแล คุณแม่ของเธอแทนตัวเธอ ตามทันไหมจ๊ะ อีกทั้งตัวเธอหรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ยังสั่งให้คนรับใช้ห้ามไปไหนอีกด้วย ให้ดูแลคุณแม่เนี่ยนะจ๊ะ แต่ว่าตัวเองกลับออกไปเที่ยวเตร่เฮฮาและมั่วสุมอยู่กับเพื่อนๆที่เกะกะเกเร เหมือนเดิมอย่างนั้นนะจ๊ะ แล้วในสุด คุณแม่ ของกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น หรือพี่สาวตัวลูกภพชาตินี้ก็ได้เสียชีวิตลง
โอ้
ด้วยอาการป่วย นั่นเองนี่นะจ๊ะ โอ้ นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องนี่ล้วนมีเหตุทั้งสิ้นนี่นะจ๊ะ ภายหลังจากที่คุณแม่ของกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น หรือพี่สาวตัวลูกภพชาตินี้ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ในความที่คนรับใช้ กลัวว่ากุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นจะสั่งลงโทษตัวเขา ในความกลัวนี้เองจึงทำให้เขาไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้ กับกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้นหรือพี่สาวตัวลูกภพชาตินี้ ตามทันไหมจ๊ะ
ทัน
เมื่อเป็นเช่นนี้คนรับใช้คนนั้นจึงต้องนั่งเฝ้า ศพของคุณแม่ ของ พี่สาวตัวลูก ในภพชาตินี้หรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ต่อไปอีกหลายวัน
โอ้
ตามทันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ทันครับ
และเมื่อพี่สาวตัวลูกภพชาตินั้นกลับมาจากการเที่ยวเตร่เฮฮากับเพื่อนๆ ของเธอแล้วเนี่ยจ้ะ ก็ได้มาพบกับศพของคุณแม่ ของตัวเอง ซึ่งทันทีที่เห็นได้เห็นศพของคุณแม่ ของเธอเธอก็รู้สึกโกรธคนรับใช้คนนั้นเป็นอย่างมาก ที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับตัวเธอ แต่เหตุเองจึงได้เธอจึงได้ลงโทษคนรับใช้คนนั้น โดยการกักขังเอาไว้ในห้อง แล้วก็ไม่ให้ทานข้าวทานน้ำอยู่หลายวัน
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ทันนะ และใช้คำมาแทนตัวพี่สาวตัวลูก คุณบุตรสุดแซ่บภพชาตินั้นพี่สาวตัวลูกภพชาตินี้นี่ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ไม่ไม่สับสนนะ อืมเพราะบางทีครูไม่ใหญ่ยังสับสนเลย
ไม่ครับไม่
ไม่นะ
ไม่ครับ
โดยวิบากกรรมดังกล่าว ที่พี่สาวของตัวลูกในภพชาตินี้หรือกุลบุตรสุดแซ่บในภพชาตินั้น ได้สั่งบังคับให้คนรับใช้เฝ้าดูแลคุณแม่ของเธอได้แทนตัวเธอเอง อีกทั้งยังได้ลงโทษคนรับใช้ด้วยการกักขังไว้ในห้อง แล้วก็ไม่ให้ทานข้าวทานน้ำอยู่หลายวัน ในภพชาติดังกล่าวนี้เอง จึงได้กลายเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวเธอนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา
ครับ
เมื่อมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้โดยวิบากกรรมดังกล่าวซึ่ง ยังคงมีกำลังแรงอยู่ ก็ได้ช่องตามมาส่งผล ทำให้พี่สาวตัวลูกต้องนอนเฝ้าศพ โยมแม่ตัวลูกถึงสี่วันในชาตินี้เนี่ย โดยที่ไม่ได้ทานข้าวทานน้ำเลย แล้วก็ไม่มีใครรับรู้และรับทราบถึงการเสียชีวิตของโยมแม่ตัวลูกอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง
ครับ
ตามทันป่ะจ๊ะ
ทาน
จากเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานี้ ก็สอนให้เรารู้ว่า เราทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น และเราก็ไม่รู้ว่าระเบิดเวลาหรือวิบากกรรมที่เราเคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ จะได้ช่างตามมาส่งผลเมื่อไหร่ ดังนั้นเราจะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น นี่จะทำไมจะต้องหวงแหนรักษาพุทธศาสนาไว้ เพราะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม และมีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท โดยการตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีแล้วก็ ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นนำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ถ้าเราทำได้เช่นนี้ชีวิตการสร้างบารมีของเราก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยและก็มีชัยชนะ ในเส้นทางการสร้างบารมีไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันบาโลก ของ โยมแม่ของ ท่านโชติกโรภิกขุ ก็คงต้องจบลงพอสังเขปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอวังก็มีโดยประการฉะนี้